วาดมันไม่เชื่อนะครับ
ยก ยก
โอ้ถอนนั้นเชือกนี่
โอ้โหทุกคนดูครับ ตอนนี้ ดูดิ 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 โอ้ มาแล้วโอ้โหถอนจึ้งนี่ไง มาแล้วหนึ่ง
6 ปี
โอ้ไปเลย
โอ้ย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 
จอดโอ้ย นี่ กำลังเย่ยกันอยู่นะครับ โดนโอ้ย ไฮไลท์ของงานเลยนะครับตอนนี้ โอ้
นั่นไง พันล็อกอุ้ยปล่อยเส้นได้ ดูหน้าดูหน้า
เย้ เย้ ว้าว The best ของทริปนี้ สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทั้งหลายนะครับผมทั้งบ้านใกล้แดนกรุงทั้งบ้านทุ่งแดนไกลนะฮะและทริปนี้เนี่ยผมอยู่ที่ท่าก้อทริปนี้ผมจะมาอยู่ที่นี่นะครับ3วัน2คืนนะจะพาทุกคนนะฮะมาตกชิงหลิวที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับและทริปนี้เนี่ยผมเตรียมหลอดไฟแล้วก็ปั๊มน้ำนะเพื่อมาติดที่แพแห่งนี้นะครับเป็นเหมือนบ้านหลังที่2ของผมตอนนี้นะฮะโอเคจัดไปเดี๋ยวเราไปเดินไฟแล้วก็เดินปั๊มน้ำกันก่อนนะครับผมไป โอเคเดี๋ยวค่อยทำต่อนะทุกคนตอนนี้คืออุปกรณ์ในการติดตั้งอ่ะมันอยู่ในเรือพี่แม็กกี้นะครับทริปนี้ผมเองก็ไม่ได้มาคนเดียวนะมากับพี่แม็กกี้แล้วก็พี่กิตเพชรดำนะฮะตอนนี้พี่แม็กกี้เนี่ยกำลังกลับไปรับพี่กิตเพชรดำเพราะว่าของพวกเราเยอะมากทุกคนต้องไปกลับอ่ะ2รอบระยะทางประมาณ30 นาทีนะฮะในการเดินทางต่อ1ครั้งเนาะก็ไปกลับผมคิดว่าน่าจะมีชั่วโมงหนึ่งอ่ะโอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ
นายทิ้งฉัน
โอ้ไอ้แม็กไปเอาไข่ที่ไหนมานะ
นายทิ้งฉัน มัน
สวัสดีครับ
ก็
พี่กิตเพชรดำ
สวัสดีครับผมเจอกัน
หายหน้าหายตาไปไหนมาครับ
อ๋อช่วงนี้ไปสุ่มทำเหยื่อสูตรใหม่ครับผม
โอ้ ไอสูตรซีเมนต์อ่ะ
<laughs> สูตรซีเมนต์ ครับผม ฝ้าเพดานกำแพงรั่วรูอุด ใช้เหยื่อเพดานผสมน้ำแปะได้เลยครับผม
สุดยอด
ครับผมกระพงกำแพงไม่ต้องกลัวครับ เจาะไม่เข้าแข็ง
สวัสดีครับพี่แม็กกี้
สวัสดี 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 เอาแหมกี้สวัสดีดิ
วันนี้น้องส้มได้ออกลงแล้วเนาะ
ได้ออกลงแน่นอนครับผมสมจิตออกลงแล้วครับ
โอเคป่ะเดี๋ยวขนของกันก่อนครับทุกคน
มีหอไหมเหืออยู่ครับ
กินมันโปะ หรือว่าจะว่านี่ เกียร์ยังก็ได้
มันต้องถ่ายอ้าย
ไปปุ้นจำบนนี่เนาะเดี๋ยวมันต้องจำสายอยู่บนนี่ตัวไง เที่ยวเนี่ยเที่ยวข้าง ครับเนี่ยตึกเนี่ย
เหรอ เราลงขึ้นตัวเอง
ตัวมันเหมือนเรื่อง ตัวใส่
โคตรครับ
ไม่ได้เดี๋ยว
เลยจะเอาขึ้นปล่อย
เบกับไม่
มาเพ่นี่
โอเค ทุกคนตอนนี้ก็เราติดปั๊มน้ำสำหรับห้องน้ำแล้วก็หลอดไฟสำหรับ แสงสว่างพวกเราเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะไปตั้งอุปกรณ์กันเพื่อตกปลาในคืนนี้นะทุกคนโอเคไปกันครับ
มงหดมีมง
โน่มเห็นห้องแน่ได้หรอ
นี่นะฮะทุกคนสังเกตเห็นไหมตอนนี้มีผักตบเยอะมาก เป็นอุปสรรคในการตกสำหรับทริปนี้เหมือนกันพอสมควรนะฮะ ตอนนี้พายุเหมือนจะเข้านะ น่ากลัวมากคือลมที่เนี่ยถ้ามานี่คือแบบน่ากลัวนะครับคือเอาจริงอ่ะไอช่วง กิ่วของลำน้ำเนี่ยไม่สามารถวิ่งเรือได้ด้วยซ้ำนะครับ น่ากลัวมากโอเคทุกคนตอนนี้พวกเราเซตอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุ่นหายไปแล้วครับทุ่นหายไปแล้วครับ ไม่ติดครับมาวันนี้มีเกมมาเล่นกับพี่กิตเพชรดำนะฮะคือเราจะเล่นคือว่าอันนี้แมตช์แรกก่อนนะคือปลาตัวแรกเนี่ยพี่กิตบอกว่าจะเป็นสังขวาสนะแต่ผมให้เวลาไม่เกิน30นาทีนะ
เออ
ปลาตัวแรกพี่สังขวาส
อืม
ผมกระแห
อืม
นะใครก็ได้ขึ้นก่อนถ้ากระแหผมจะตีหัวพี่กิต <laughs> แต่ถ้าสังขวาสผมจะให้พี่กิตตีหัวผมโอเค
อืม
มาตอนนี้พวกเราก็ตกเป็นระยะ 4.5 เหมือนกันหมดเลยนะครับผมพี่กิตกับพี่แม็กกี้นะครับ
ครับผม
เป็นสไตล์จีนเนาะของผมเนี่ยเป็นไม้ตายสไตล์อียิปต์นะครับทุกคน ลักษณะการตกของผมประมาณนี้นะครับ ส่วนตะขอวันนี้ มาแล้วครับ เอา
มาไอ้ดู มึงมากูบอกแล้วนี่มึงหันโกนเนี่ยสังกวาดมา
โอเคโอเค
เอามา เอามา
เดี๋ยวขายของก่อนขายของก่อนขายของก่อน
บอกแล้ว โอ้ใครครับ
แต่ของวันนี้เนี่ยผมใช้เป็นเบอร์5จินดามณีนะครับ เป็นแบบตุดห่วงนะทุกคนเบากว่าผิวกว่าปลากินดีกว่านะครับ
มา
โอเค
โดนเหตุกรรม
อ้าวโดนเหตุการณ์ก่อน
เอาเหตุกรรม
ตัวนี้กำก่อนเอามาเอานะมา มานี่
สวยสวยอ่ะ
นี่นะครับนะนี่ฮะนี่ครับครับกดปลาสักวาดมันไม่เชื่อนะครับ
อ้าว โอ้โห
เองไม่ได้
ฝากไว้ก่อนนะครับ
ถึงบอกแล้วว่าเป็นสังกวาดนะครับเนี่ยไซส์นี่ชูชีอร่อยเลยนะครับผมนี่เราจะเก็บไว้ชูชีพรุ่งนี้เช้านะฮะ
สวยงาม โอเค
โอเคครับผม
เราจะเล่นเกมกันก็คือว่าถ้าพี่กิตได้พี่กิตตีผมถ้าผมได้พี่ผมตีหัวพี่กิตโอเค
โอเค
นะครับผม
เอาเป็นว่าเฮ้อภายใน10ตัว
ทำไม
ภายใน10ตัวไงถ้าไข่ขึ้นก่อนเลยๆก็คนนั้นก็ตีติ๊กตีคือครบ10 ตัวแล้วก็ย่างแล้วไง
ใช่ใช่ อ๋อโอเค
อันก็หัวก็บึนไง
เอาก็เอาจนบึนเลยเอาอีกอะ
มีผูกล้อ
มันไปมีทางเลยพี่อย่าได้10แล้วผมมาได้สักตัวนั้นเปลี่ยนไปบ่ได้
นุเยี่ยมพอตัวนี้ก่อน
มาโอเคก็ทุกคนเรามาลุ้นกันนะครับระยะเวลา
เน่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  เน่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 
ระยะเวลา3วัน2คืนนะพวกเราจะเป็นยังไงนะครับไปลุย
ทำไมเดินละ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีไซส์
โอ้เดี๋ยวขอเอานี่ก่อนเด้อ
เฮ้อมาแล้วหนู
อะไรอะ
มาแล้วหนู
<laughs> นึกว่าลืมไปเลย
ไม่ลืมมาแล้วหนู หนึ่งผ่านไป
ผมมาแยกตีไอ้ผมมาได้
เพื่อว่าไปป่าสักกวาด
ผมมีเฝ้ากระถาใส่กันด้วย
โอ้ยลุกเลย
ยอก ยอก โอ้ยดึงเวทขำมือถึง
มันโจได้แล้วเสียนะโจได้แล้ว โอ้ถอนนึงพี่ล่ะเฮ้ยหายหาโดนแล้วเว้ย
นี่ นี่
หาดิ
ระวังมือระวังมือ
มันเป็นการแสดงเนอะกินเนอะเฮ้ยเฮ้ย
อัน
มีไซส์
โอ้เนี่ยนะ
เอาตรงไหนตรงสัน
<laughs> สันหายัง ใจแหละหนึ่งสอง
สุมาเนอะ
เดี๋ยวจำไว้ คิดนะคิดเลย หายปุ๊ดว่ะขอกูปุ๊ด
โดน โดนเฮ้ย
ขอกูปุ๊ดอ่ะ
โอ้ my god
โอ้อะ
เบคอนกะขอปุ๊ดอ่ะ
อนุระวังเลยเด้อ
โอ้โอ้โอ้ โอ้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 
ยังนะ โอ้ โดนทำลักลักทำลักทำลักทำลัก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 โอ้ย
แล้วส่งกล่องสองชั้นเหมือนกันนะ
เออ
นั่นไงฮะ
มาแล้
มันยังจะกินร้อยบ้า
วมาแล้ว
นี่นะครับผม
กินร้อยด้วยบ้า
มาแล้ว
ผมได้ตัวนะแต่ไม่รู้นะเขาทำอะไรกัน
หน้าที่
สุมาเลยพี่
<laughs> นั่นเหรอ โอ
ว
เยี่ย
้แจ่ม
าย
อันนี้ปลายังนะ
วาย
บุ๊มล่ะ
บูฟูก้า
โอ้ตายเด้อ
เนื้อสุมานะพี่นะ
ตายเด้อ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 
โอ้โดนละขอบมันเป็นบุคคนเท่าเว้ย
สองคนนี่ไม่ใช่ได้สักคนนะ
โอเคทุกคนตอนนี้มันจะมืดแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกินข้าวกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาลุยกันมิดไนท์ต่อนะครับทุกคนไปโอ้โหทุกคนดูครับ ตอนนี้ ช่วงนี้มันเป็นไฟป่าเนาะทุกคนเต็มเลยนะครับแสบตามากไปเดี๋ยวไปกินข้าวกันครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะทำเมนูพล่าหมูนะให้พี่ๆกินนะครับ โอ้อันนี้
ก็มันทิ้งไปแล้วสลัมไปแล้วเนี่ย
กำลังใจเหรอ
ขอเราแดง
กำลังใจ
กำลังใจครับผม
กำลังใจ
นี่ครับผม อันนี้อิชิตันนะอิชิตันกรีนที
Yeah.
รสสีแดง
แก้ปวด
นาเก๊กฮวยนะ
อ่าเฮ้ย
บ๊อก
ฮ่า
มันไม่ จะไม่ขาดจะไม่
พริกขั่วมะนาว มันสะเด็นสนๆเลยครับทุกคน เพื่อความจิตจัดต่อไปพริก หอม จักไข่ใบมะกรูดนะครับ หอมแดง แตงกวาครับผม หมู
ตามกันอยู่ ไร
ข้าวคั่ว
โดนมันมีกี่พัดกันร่วม
แป้งหวาน สาระแหน่ครับผม เยอะวู้ฮู้ คนครับ มาโอเคเรียบร้อยครับผมมาพี่กิตเพชรดำครับชิมฝีมือนุ
ก่อนนะ1669ใกล้ที่สุดอยู่ไหน
โอ้โหเวอร์ไปเวอร์ไป
เรามาชิมกันนะครับอันนี้คือจีน หยาง
จีนหมู
จีนหมู อันนี้คือ เยียสวยงามใบ
สะระแหน่
สะระแหน่นะฮะเราลองชิมฝีมือนุครั้งแรกที่นุทำให้กินนะครับ
ครับผม
ก็ชิมดูก่อนนะฮะ
กินเหล้าตีอี้มาแล้วรู้สึก
พี่กระบัง
ถึงกับอู้บออกเลยอ่ะ
นิ่งมาก
อร่อยอร่อย
นิ่งมาก
อันนี้บอกจริงๆว่าอร่อย
ไอ้ยะ
ครบรสครบรสอ่ะ เราไปลืม500ใจไอ้ด้วยนะ
เอาไปสินบนอ่ะ
อร่อยจริงๆครับอร่อยจริงๆอร่อยจริง
อ้าวพี่แม็กกี้ครับผม
ฮะฮะฮะเดี๋ยวผมขอชิมเลยนะต้องประกบนะใบสะระแหน่
หมับเขาให้
ไอ้ข้าว
ปลาซ้อ
ไม่ยาก
อ๋อมันลำมาลำฝีมือมันร้าย
เฮ้ยลาย
สุดยอดครับ โอ้ย
เอาจริง
อิชิตันกินทีอ่ะ
ฝีมืออันนู้นนี่
สูตรเก๊กฮวยอ่ะ
ลำแต่ผมมูว่าผลกระทบต่างหลังจะเป็นจะไดมันทุกไปวัดกัน
ห้องน้ำดีแล้วห้องน้ำพร้อมแล้ว
ห้องน้ำไปไหน ไม่ห้องน้ำไปไหนตรงนี้ห้องน้ำไปตรงนี้
ซ้ายมือ
อ๋อโอเคโอเค
ฮะ
เนี่ย100 วันพันปียังไงครับ
ก็ไอ้ผลสะอาดเนี่ยเอาสองกระป๋องเลือกเอาจะเอาอย่างเอาแบบเด็กก็แบบอย่าง
ผมเอาแป้งแคร์ดีกว่า
ให้แขกอ่ะ
เพราะผมแคร์พี่
โอ้ยไอ้สัส
มันน่าเล่นเลยเฮ้ย
น่าเล่นเลยเออ
โอ้โห มาครับผมทุกคนมาดูอาการทุ่นตอนกลางคืนกันเนาะ โอ้โห โหดูทุกคนดู หืม หืม ดูดิ ดูดิ ดูดิ
อ๋อโอ้ทับไฟแหละ
นี่ไง
โอ้โหยังอยู่นะครับ
สังกวาตยังอยู่นะทุกคน
ซอย สังขวา 5%
ของผมมาเข้าเลย โอ้โห
ไอ้เนี่ยแมวหมดอะ
มาแล้วโอ้โหถอนจึ๊กนี่ไง มาแล้วหนึ่งโป๊ก นี่ ว้าวปลาตะเพียนหางแดง
ไปนะฮะ
วู ใหญ่มากเนาะพี่แม่งเนาะ
อ๋อสุดยอดครับปลาสร้อยตรงนี้โคตรใหญ่นะฮะโอ้โห
จีเนาะจีบอจีบอ
เอาบ่เอาอีกกำไปจี
แก้มเล่าเนาะ
อุ้ยปลาแหวน
แก้มเรา แก้มไง
ไม่ใช่ปลาในเกม
ไม่ใช่ปลาในเกมนะฮะ
ต้องโดนทำโทษ
โอเคโอ้โหมาลุ้นกันครับทุกคนโอ้โห โอ้โห ไอ้แม่งมาถอนขนาดนั้นไม่ถูกอะ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้พวกเราก็สู้กันมาจนถึงตีหนึ่งแล้วนะฮะ
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งแล้วครับคุณผู้ชมตีหนึ่งครับผม
มันโอเคนะ
วันนี้อาการไม่ค่อยดีเนาะ
การคนไม่ค่อยดีนะครับตอนนี้
โอเค เพราะว่า
โอเคป่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นแพไปพักผ่อนกันแล้วนะฮะ
ขึ้นแพขึ้นแพเลยเพราะว่าวันนี้อุปสรรคมันมีนิดนึงมีนิดนึง
เยอะเนาะ
มีเยอะมีเยอะ
เดี๋ยวคืนนี้เราจะให้พี่แม็กนะฮะลงอาหารไปครึ่งกระสอบเนาะ
ครับเดี๋ยวผมลง
จัดไป บอมไว้เราจะทำหมายแบบเนี้ยไว้สำหรับพวกเราทุกคนนะฮะ โอเคนะฮะตอนนี้พี่แม็กกำลังจะบอมอาหารสำหรับหมายของพวกเราในคืนนี้นะครับหวังว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะบันเทิงเนาะทุกคน นี่นะฮะพี่แม็กกำลังจัดการนะครับผมเราพี่แม็กเอาก้อนหินใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะเจาะรูแล้วก็โยนลงไปสักไม่ไกลจากจุดที่เราตกสักเท่าไหร่นะ โย่
อันนี้
กระบองพานอน
กระบองพานอนนี่ขายเนอร์ขายแล้ว
โอเคทุกคนก็เดี๋ยวก่อนนอนนะคืนนี้คือผมแพ้นิดหนึ่งนะฮะก็พี่กิตได้เป็น1ตัวแต่คืนนี้ผมไม่ได้ตัวเลยนะก็ตามตกลงครับ1บกก่อนนอน
โอเค1 2
เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม
ไป
Good morning ครับทุกคนอ่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะทำบุญตักบาตรกันนะครับเพราะว่ามีพระฝรั่งทุกคน ธรรมดาที่ไหนแท้ก็มีพระฝรั่ง
Fishing
How are you today?
Very good today.
อ่ะพี่แม็กกี้ เอานี่ก็ได้
สัพพิติโยวิวัจจันโตสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขิติกายุโกภวะ
ใครสอนพูดไทยแล้วครับอาจารย์มีผ้าเลี้ยงด้วย
พระพี่เลี้ยง
เอาผ้าพี่เลี้ยง
ใช่
ตอนนี้แจ๋ว
หนังสือ
หนังสือตอนนี้ชัดแจ๋วเลยครับคือพูดได้ทุกอย่างเลยครับ
พระอาจารย์บวชกี่พรรษาแล้ว
6 ปี
6 ปี
6 ปีเปิงอูไทย
6 ปี
พูดภาษาไทยโอเคเลยใช่ไหมครับ
ประเทศไทย1 ปี1 ปีครึ่ง
1 ปีครึ่ง
1 ปีครึ่ง
บทอเมริกา
คนอเมริกา
แต่บวชที่อเมริกา
ใช่
ครับ
ทริปนี้เรามาโดยเรือพี่แม็กกี้นะทุกคนโอ้สวยมาก เครื่องใหญ่มาก60แรงนะครับ เดี๋ยวผมจะขับเองเว้เท่เลยทุกคน สุดยอด อ๋อ กันแรกว่าจะมาจอม เหลียวในห้วยเนี่ยครับแล้วแม็กว่าอันไอ้น้ำมันเสียไอ้กะห้วยเนี่ย บอกไปครับตึกแปรไอ้แม็กนะครับก่อนเดี๋ยว มีแปรท่านอยู่ครับ วันนี้ไหนไป
ใบมันเบี้ยวเปล่า
โอเคทุกคนพอดีเรามาเจอเขากำลังเก็บตุ้มนะครับกำลังยกตุ้มเนาะเดี๋ยวเราไปดูว่าจะมีปลาเยอะไหมนะครับใหญ่มากอันนี้กำลังยกมั้งครับ
อ๋อเอาขึ้นไปเลยครับ
อ๋อ
อ๋อ
นึกว่าอันดักแล้วก็กำลังยก
เอาลงสร้างไปหมดละ
อ๋อเอาลงกระชังไปหมดแล้ว
อ๋อ
ครับ
อันนี้ในกระชังนี่เป็นสังขวาสหมดครับ
ครับถึงสภาพ
อ๋อมีอยู่เหลือนิดหน่อย ในตุ้มมีนิดหน่อย นั่นน่ะได้นะ
อ๋อ อ๋อดินนั่นแม่นนะครับ
มีปลาอยู่
มันออกมาเสี่ยงกับมีน้อย
อ๋อถ้าในตุ้มนี่เขาเอาอย่างใส่ตรงในมันครับหล่อมันนะครับ
อ๋อใจเงี้ย
อ๋อ
ทำเยอะขึ้นมาแล้ว
อ๋อทำเหยื่อขึ้นมาหล่อ
มีอยู่นะอยู่ในท่านเป็น10เป็น20เหมือนกันนะเนาะเนี่ยครับทุกคนดูออกไหมว่าตอนเนี้ยคือน้ำมันเสียนะดูออกหรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวนะฮะกล้องมันอาจจะไม่ค่อยเห็นเนาะเห็นไหมมีมันจะมีนี่น้ำแบบดันขึ้นมาเนาะ น้ำดันขึ้นมา เห็นนะ คือเหมือนดินมันค้นตัวเหรอ ดินมันพลิกตัวมันพลิกตัว
ประมาณ
ขึ้นมาเนาะดินมันพลิกตัวในห้วยนะครับ ก็คิดว่าปลาน่าจะไม่อยู่ในห้วยนะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะวนกลับออกไปนอกห้วยกันก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับไป เข้าเกียร์ไม่ได้ ง่อมแล้ว
งอมแล้ว
เหมือนโนคาแล้วเลยอ่ะ
เบอร์ 8กับเบอร์ 10เบอร์
8ครับ
ก่อนจะเข้าอ่างสองอ่ะ
ง่อมแล้วโอเคซ่อมไม่ได้ทุกคนขอบคุณนักๆนะครับไอ้
ขอบคุณนะครับไอ้ขอบคุณนะครับ
ครับผมครับครับ
ตอนนี้นะครับ ต้องลากกลับแพพี่แม็ก ไอ้แม็กกับป้อมผมมาอันส่งพอเฮาสักแล้วมั้ย <laughs> ง่อมแล้ว
ง่อมแล้วครับผม
น้องส้มพาฟันเทิง
น้องส้มบันเทิงแล้วครับชุดเกียร์พังครับผมเหนื่อย
ตอนนี้คือเรือเข้าเกียร์ไม่ได้ทุกคนเข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังไม่ได้นะครับ
สตาร์ทติดหมดแต่ชุดเกียร์พังครับ
ตลอด อ้อมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไปเคลียร์ผักตบพวกนี้นะครับมันเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปช่วยกันทำหมายตกหลิวของพวกเรานะครับ
โป๊ไปเลย
แล้วหอยเคลียร์ผักตบออกไปเลยนะ
ไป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 ออกไปไกลๆ
วู้ เริ่มลงแล้วทุกคน สุดยอดเหนื่อยมากครับผม เฮ้ย
ทนมึงไอ้เหนื่อยบ่ไหวแล้ว
แก้ได้หมด ผมนั่งบนไม้ไผ่นะทุกคนอยู่กลางน้ำเลยเห็นไหม สุดยอด <laughs> แสดงว่าเราสามารถเอาตัวรอดได้นะบนไม้ไผ่นะ
เออเอาให้ลูกพี่หน่อย หูกะใครอยู่ ใครอยู่ใครใหญ่เฮ้ย
ปกติมีแต้มไหม อากินดอก
หอย
ยังมาหอย
หน่อยแล้วครับมันไกลนันทราม
สวัสดีครับผู้ช่วยชีวิตพวกเรามาแล้วครับผมพี่แม็กเมืองหลีนะครับ
มาทินลีต้องมาหาแม็กเมืองลีนะครับ
<laughs> นี่นะครับ เร็วแรงทะลุนรก
เท่ากันได้ เร็วแรง
มันรู้ได้ไงหาแม็ก
มันจะมีตัว จะได้
ง่อมแล้ว หลวมเกิน มาตัวคุณเมื่อไหร่เนี่ยซวยตลอดซวยตลอด
แล้วคุณครับเฮืออย่าง
ซวยตลอดขอบคุณพี่แม็กเมืองลี้มากนะครับแต่ว่าคือใบมันหลวมเนาะ
คนละไซส์
คนละไซส์ขอบคุณมากคือแกขับ รถขับเรือนะมาจากเมืองลี้เลยนะครับ
ขับรถมาจากลี้ก่อนลงก็ขับเรือต่อเข้ามาอีก
เพื่อมาช่วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลย ครับผม
ดูพี่ข้าวกินนะมาโอ้โหเยอะเยอะเยอะ เยอะต่อแก๊สครับเยอะต่อแก๊สครับ โอ้โหดูโอ้โห สุดยอดสุดยอดอาซะ
โอ้เลย
อะไรอย่างเนี้ย
นี่กา
มันจะได้ขึ้นเสาเปล่า
ปล่อยมันลากขามือเลย ทุนมาลงทุนมาลง ทุน
ล่องไปที่มันมีแรงน้ำห้อยพวงอ่ะ
โอ้ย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 
ให้มวนกับปั้น
ม่วนม่วนก็ม่วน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 
โอ้ พอแปลงแน่งามๆเนอะ
ตกปลาตกที่ไหนก็ตกได้
เออไอ้ดิลีทไปแล้วเว้ยมันได้กดบันทึกสกรรมอ่ะ
ว้าวทุกคนดูหมายพวกเราครับ
เอา
สวยงาม
สอดนี่นะ
สวยงามมากครับผม
ออกเข้าไป
โอ้โหลงทุนลงแรงกันสุดยอดครับเดี๋ยวไปตามดูผลลัพธ์กันนะครับแต่เมื่อกี้เขาเยอะกันไป 2-3 ตัวละทุกคน
เอ้ยจอดโอ้ยแน่นครับแน่นแน่นครับแน่นดังชุดนี้ดังแน่น
โอ้ย
แน่น
โอ้โห
เดี๋ยว
เจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบครับ
แค่ช็อตนี้ก็กินไปกึ่ง
เจ้าของกล้องยังต่ำอยู่
ไว้
ตายแล้วแม็กตัวนี้ตายแล้ว ตายแล้วเนี่ยตายแล้วนี่ก็ตายเนี่ย ตาย ตาย ไอ้แซฟ หายไปแล้วโว้
อุ้ย
ย โว้ยโว้ย
คนอะไรวะ ไม่เฝ้าเบ็ดก็ได้ควิด
ขวัญผมเนี่ย โอ้โหผมไม่ได้ขายอ่ะ
รูดไป
บัดใจ
มันใจยังบึกบึกอุ้ย
ไม้
ไอ้จิ๊บ ปึ๊ด
พืชอะ
ปึ๊ดเอ้ย
พืชอะ
โอ้บันูแฮสะดุ้งเลยกูนี่เนาะ ตอนนี้เราก็ปล่อยน้องเมสเซนเจอร์นะครับเมสเซนเจอร์จะพิษแล้วครับนี่เมสเซนเจอร์โอ้ย
โอ้โห
เมสเซนเจอร์เกือบไปแล้วครับปลาเข้า
นี่ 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 นี่
โอ้โห
หล่อเลยวันนี้อ่ะโอ
แน่นอน วันนี้ต้องย้อมนะครับ
โอ้โห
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 มีเล่น ยอม
ไปไปไปพี่ไปอยู่บนแพกับไป
หล่อคนเดียวอีกแล้วอ่ะ
ไปไป
แผนร้ายมาแล้วครับ ไม่เป็นครับถ้าว่าเวลานั้นเนี่ยจะคือเขาเสี่ยงไปอ่ะ
ลืม
ใจ เขาบอกว่า เดียวเขาบอกว่า
ก็ไปผมเหรอ
ผมว่านะ
โอ้โห
เข้าแปรเพี้ย
แล้วก็เอาเข้ากับรถมา
พุ่นหมดเลยกับ
จนสุดท้ายมันได้เป็นเย่
ไปพุ่นกับไป อยู่พุ่นเลยแคบแคบ
ไม่ยกตีวะ
500
ยกตีวะ
บอกหมอกกับสุดท้ายมา
เฮ้ย
ไปอู้กับเปิ่น น้องอ่ะถ้ามาท่ากอนี่ถ้าใจไม่มีเนี่ยก็ ตึงหล่อตึงสวยหมดนะครับในท่ากอเนี่ยยกตุ้มเลย แน่นอนครับผม แน่นอนครับผม กำลังเย่อกันอยู่นะครับ โดนโอ้ย ไฮไลท์ของงานเลยนะครับตอนนี้
ปลาอะไรปลาอะไร
กดหลวงโอ้โห ไฮไลท์เลยนะครับคืนนี้ ตัวใหญ่ไหมครับพี่กิต
ลงไป
โอ้โห
ตายอ่ะ
โดนแล้วนะครับโดนแล้วสัตว์ใหญ่นะ
เยอะอย่างครับ
โย เดี๋ยวเพชรดำ
ใช่ไก่วะ
โอ้
โอ้
กล้องไม่ได้เอามาครับ
โช
ครับ
สุดยอด
โอ้ยสุดยอดสุดยอดเลยสุดยอดเลย
อาหารกินเพชรดำนะครับ
เนี่ยถ้ากำลังหันควายคอประจำ
แล้ววันพุธลูกบ่าวไอ้จะอยู่ที่ไหนนะครับแคมป์เนี่ย อ๋อ ก็เลยไม่ได้เจอกันนะครับ